อั้มประชันหน้าไฮโซพก งานแต่งเมย์บิ๊กกั้นประตูเงินสุดโหด พี่เอแซวแค้นเพื่อนเจ้าบ่าว ได้ฤกษ์วันนี้ 16 พฤศจิกายน เมย์พิชญ์นาฏสาขากร ควงแขนแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กอัครวัตรแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยตามประเพณีไทยและจีน โดยมีเพื่อนในวงการบันเทิง มาร่วมงานกันเพียบ งานนี้มีเพื่อนเจ้าสาวมาครบทีม นำโดยเอสุภชัย อั้มพัชราภา วุ้นเส้นวิริฒิพา เมปฏิดา ครีมเปรมสินี เป้ยปานวาด ด้านเพื่อนเจ้าบ่าวก็ไม่น้อยหน้า นำทีมโดยไฮโซพก ประธานวงพรประภา อดีตหวานใจอั้มพัชราภา และพีทกันตะ ว่าที่เจ้าบ่าวของดาราสาว แก้มบุ๋มปรียดา ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรัก โดยในไอจีของพี่เอนั้น ก็ได้เผยคลิปให้เห็นบรรยากาศหลากหลายโมเมนต์ ทั้งความสนุก ทั้งสุข ทั้งซึ้ง พร้อมทั้งได้เห็นช็อตเด็ดมิตรภาพดีๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างอั้มพก โดยพี่เอได้เผยคลิป ช่วงกั้นประตูเงินประตูทอง ขณะที่เจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวมาถึงด่านของพี่เอและอั้มก็ดูเหมือนจะเป็นงานหินสักหน่อย และซองต้องหนักมากๆ โดยอั้มเผยว่าประตูนี้ตามที่คบเมมา จะบอกว่าเราสองคนเป็นพี่ที่สนิทเมมายาวนาน ดูแลเมมาทุกอย่าง ฉะนั้นค่าการดูแลของเมมันอาจจะสูง ก่อนที่จะเริ่มเกม เพราะฉะนั้นขอซองก่อนที่จะเล่นเกม ความรักที่มีให้เมมากเกินที่จะได้ซองเดียว อย่าเห็นว่าหนูหน้าเลือดนะคะ จริงๆไม่โอนได้นะคะบอกไว้ก่อน จากนั้นก็ให้เริ่มเกม โดยให้เจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวมาเต้นเพลงฮิตอย่างโอมจงรวยของพัชชา แต่บอกเลยว่ากว่าจะผ่านก็ทำเอาหนุ่มๆเหนื่อยหน่อย เพราะต้องเต้นหลายรอบ เนื่องจากไม่โดนใจอั้ม โดยอั้มบอกว่าต้องทำให้สะใจ ถ้าไม่สะใจเพื่อนเจ้าบ่าวต้องใส่ซอง เพื่อนเจ้าบ่าวโอน โดยพี่เอก็พูดแซวขึ้นมาว่าเหมือนแค้นเพื่อนเจ้าบ่าว และหลังจากที่ผ่านแล้วอั้มก็บอกว่าขอซองเพิ่มอีก2ซอง ซึ่งพี่เอก็ถามอั้มไปอีกว่าสรุปเธอจะแกล้งเจ้าบ่าวหรือเพื่อนเจ้าบ่าว ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ